วัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องแก้วตาพระเครื่องกันอีกเช่นเคยค่ะพี่ขาพบกันในช่วง เช้าๆของทุกๆวันนะพี่นะพี่ๆท่านใดที่ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจแล้วอย่าลืมเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอน้องได้ยาวๆเลยนะพี่นะเนาะมีพระมาเปิดให้พี่หลากหลายรูปหลากหลายองค์หลากหลายรายการเลยนะคะถูกใจรายการไหนชอบรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะพี่นะ ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อเช่าบูชากันนิดนึงก่อนเนาะ เบอร์โทร 0614900116 ค่ะพี่ๆเบอร์โทรนี้โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะหากชมแล้วชอบชมแล้วใช่ถูกใจยังไงอยากจะปิดพระกับน้องก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะ มีพระมาเปิดให้พี่ๆนะคะ ใหม่เก่าคละเข้ากันไปค่ะพี่ค่ะ ทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางเหมือนเดิมนะพี่นะสะดวกรวดเร็วทันใจปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่50 บาทนะพี่ๆนะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ใครเข้ามารับชมรับฟังกันครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ รายการแรกนะคะของวันนี้เนาะจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่วันนี้ EP นี้เปิดพระสมเด็จกัน10รายการเลยนะพี่นะ รายการแรกนะคะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะนี่ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะพี่นะ ช่องน้องนะคะเจ้าเรียงลำดับตัวเลขไว้ใต้พระนะคะพี่ๆท่านใดถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยเนาะ ด้านหลังค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้นะคะขอที่400บาทค่ะพี่ขาเปิดอยู่ที่รายการละ400นะคะ1รายการ400 3รายการ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ชอบยังไงถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาเนาะ ลำดับต่อไปรายการที่2ค่ะพี่ขาพระสมเด็จองค์นี้นะคะสภาพผิวเก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะพี่สภาพเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เนาะสภาพมีคราบแบบคราบเก่าๆคราบไข่ต่างๆนะพี่นะ พระพักกลมนะพี่อกตันแบบนี้เลยนะคะเห็นฐานชัดอยู่นะคะลำดับรายการนี้รายการที่2ค่ะพี่ขอที่400บาทเท่านั้นนะพี่นะ400บาทเท่านั้นค่ะพี่ชอบยังไงเนาะถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะต่อด้วยลำดับที่3ค่ะพี่ค่ะลำดับที่3เนาะเป็นพระสมเด็จหลังกระดานนะพี่นะได้มาเป็นพระสมเด็จหลังกระดานแบบนี้เลยโอ้โหสภาพผิวสวยค่ะพี่ สภาพผิวสวยเนาะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ เลือกดูองค์ที่ชอบองค์ที่ใช่นะพี่นะถูกใจยังไงนะก็สามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะคะด้านหลังค่ะพี่องค์นี้ด้านหลังเนาะหลังกระดานแบบนี้ค่ะพี่มีรอยกัดกร่อนเนาะ มีรอย กัดกร่อนแบบธรรมชาติเนาะผิวพรรณธรรมชาตินะพี่นะมวลสารธรรมชาติเนาะมีเม็ดเขียวเม็ดแดงนะพี่นะรูปองค์รอบองค์มีเม็ดเขียวเม็ดแดงเลยลำดับรายการนี้ก็400บาทเช่นกันนะพี่นะ400บาทนะคะ ต่อกันด้วยรายการที่4ค่ะพี่ขาองค์นี้ก็เก่าๆค่ะพี่สวยๆเลยนะคะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยเนาะลำดับรายการนี้นะคะ ชอบยังไงถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันนะคะ ลำดับรายการนี้ขอที่400บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ400บาทเช่นกันนะคะ ไปกันต่อด้วยรายการที่5ค่ะพี่รายการที่5เนาะยังอยู่ที่พระสมเด็จ เหมือนเดิมค่ะพี่ค่ะวันนี้เปิดหลายรายการอย่างที่แจ้งไว้เลยค่ะพี่สภาพเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆทุกรูปทุกองค์เลยนะคะทางร้านมีบริการจัดส่งไปทางนะพี่นะจะจัดส่งทางไปรษณีย์นะพี่นะ พี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกโอนสามารถแจ้งเก็บปลายทางกับน้องมาได้เลยนะคะ แก้วตาพระเครื่องสแตนบายรอรับสายพี่ๆทุกท่านนะคะหรืออยากจะชมรูปภาพเพิ่มเติมเนาะก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชากันไปก็แจ้งขึ้นมาได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้เนาะขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา400บาทนะพี่นะ400ฟังไม่ผิดค่ะพี่มีรอยแตกรายงานแบบนี้เนาะ นี่ พระเกศนี่จะหลดปลายเส้นซุ้มเลยนะพี่นะเกศจะหลดปลายเส้นซุ้มเลยค่ะพี่อกตันๆนะฐานลึกๆชัดๆแบบนี้ลำดับรายการนี้รายการที่5นะคะพี่ค่ะรายการที่5เนาะต่อกันด้วยลำดับที่6ค่ะพี่ลำดับที่6เนาะ หากพี่ๆท่านใดที่ว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจนะพี่นะเข้ามารับชมรับฟังกันยาวๆเลยนะคะพี่ๆค่ะเปิดกันอยู่25รายการค่ะพี่ค่ะลงคลิปทุกวันเนาะพี่เนาะเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะพี่นี่ มีมวลสารธรรมชาตินะพี่นะมีเม็ดกรวดเม็ดแดงเม็ดเหลืองนะพี่นะเม็ดแดงเม็ดเขียวเนาะ มีมวลสารพระซุ้มกอนะพี่นะลำดับรายการนี้เนาะ ขออยู่ที่400บาทพอค่ะพี่400บาทเท่านั้นเนาะนี่เม็ดเขียวเม็ดแดงแหมมวลสาร แน่นๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าค่ะ เส้นซุ้มนี่คมชัดลึกแบบนี้นะคะ อกตันๆค่ะพี่พระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมเลยนะคะ พระเกศก็คือนี่ทะลุซุ้มขึ้นไปเลยเนาะ องค์นี้ด้านหน้ามีการแบบปิแตกยับย่นเนาะพี่ๆเนาะนี่ รายการนี้รายการที่ 6 นะพี่นะ 400 บาทเหมือนเดิมค่ะพี่เหมือนเดิมเนาะ ต่อกันด้วยลำดับที่ 7 ค่ะพี่ค่ะองค์นี้กัดกร่อนแล้วเก่าจัดนะพี่นะดูผิวเก่าๆเดิมๆเนาะนี่ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะพี่ๆค่ะดูให้ถูกใจเนาะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันค่ะพี่ ขอเพียงเลือกชมให้ชอบดูให้ใช่ก่อนเนาะก่อนจะตัดสินใจกันนะคะ ด้านข้างค่ะพี่ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะพี่นะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรูปทุกองค์เลยนะคะ อันนี้หลังเรียบนะพี่นะมีรอยแบบ รอยหนอนด้นนะพี่นะนี่ สภาพด้านข้างนะพี่เนาะมีแบบกัดกร่อนเนาะก่อนๆไปแบบนี้นะพี่นะอ่ะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์นะพี่นะองค์นี้เนาะอกตันๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเดิมเก่าเดิมจริงๆค่ะพี่องค์นี้เนาะสวยจัดเนาะผิวพรรณวรรณะต่างๆนะ ลำดับที่7นะพี่นะต่อกันด้วยรายการที่8ค่ะพี่คะ รายการที่8นะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ตุ๊กตานะพี่ หายากเหมือนกันนะพี่นะเจอยากเนาะ นี่ ด้านหลังค่ะ ช่วงนี้นะพี่นะ ไม่ค่อยได้พวก เครื่องรางมาเนาะได้วัตถุมงคลมานะพี่นะ ส่วนมากจะได้เป็นวัตถุมงคลเนาะพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยค่ะพี่ขา standby รับสายให้บริการพี่ๆทุกท่านเนาะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆค่ะด้านหลังก็สวยๆนะพี่นะเก่าๆเนาะด้านหน้าค่ะ ลำดับรายการที่8นะคะพี่ๆค่ะรายการที่8ขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ400บาทนะคะลำดับที่8ค่ะ ต่อด้วยรายการที่9เนาะรายการสุดท้ายนะพระสมเด็จรายการสุดท้ายนะพี่นะนี่เป็นพระสมเด็จผิวออกเหลืองนวลดินสอเลยค่ะพี่ ด้านข้างมีรอยกัดกร่อนเนาะด้านหลังค่ะ มีมวลสารพระซุ้มกอนะพี่นะองค์นี้มวลสารพระซุ้มกอชัดๆเลยนะคะ ทีเด็ดวันนี้มีรูปหล่อลอยองค์ค่ะพี่ค่ะรูปหล่อลอยองค์แล้วเหรียญนะได้มาเป็นเหรียญเก่าๆเนาะผิวเก่าๆเลยอะพี่เนื้อสวยจัดนะคะ เด็ดจัดค่ะพี่จ๋าวันนี้เนาะ ลำดับนี้รายการนี้ค่ะพี่เห็นไหม ออกเหลืองนวลดินสอมีรอยแบบปีแตกยับย่นนะพี่นะด้านข้างต่างๆนะพี่เห็นไหม มวลสารพระซุ้มกอชัดเจนนะคะลำดับรายการที่9ขอที่400บาทนะพี่นะ400บาทจ้ะพี่จ๋า ต่อด้วยนี่เลยค่ะพี่พระหลวงพ่อปานเนาะฝั่งตะกรุดอุดมวลสารเรียบร้อยค่ะพี่ ฝั่งตะกรุดอุดมวลสารเรียบร้อยเนาะหลวงพ่อปานขี่เม่นค่ะพี่ สภาพเดิมๆมาพี่จ๋า ผิวสวยๆเนาะผิวมีคราบหิ้งๆคราบเก่าๆนะคะพี่ๆลำดับรายการนี้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะพี่จ๋าด้านหลังนะคะ ด้านบนนี่ สวยจัดชัดเจนนะพี่นะสวยจัดชัดเจนเลย องค์นี้รายการนี้นะพี่นะขอ400บาทเท่านั้นค่ะพี่400บาทนะคะชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะดูการอุดมวลสารมานะพี่เนาะสวยจัดค่ะพี่จ๋าแล้วผิวดูเก่าเนื้อเก่าเนาะเนื้อดีเนื้อเก่าเลยค่ะพี่ๆค่ะเนื้อดีเนื้อเก่าเลยนะลำดับรายการนี้นะคะ ต่อด้วยรายการที่11นะคะพี่ค่ะเป็นพระเหรียญค่ะพี่ EP นี้ก็มีพระเหรียญมาเปิดให้พี่ๆนะหลากหลายมากมายนะพี่นะเปิดด้วยพระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตเนาะปี 24669นะพี่นะเหรียญเก่าจัดนะพี่ลายเส้นยังเห็นคมชัดอยู่นะคะหน้าตาหลวงพ่อก็มีกัดกร่อนไปบ้างเนาะตามสภาพเนาะเก่าเก็บนะพี่นะด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะมีลายอักขระมีลาย หนังสือต่างๆค่ะพี่ องค์นี้เหรียญนี้เนาะน้องขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะพี่400บาทนะพี่นะ ต่อกันด้วยรายการที่12เลยไม่รอช้าเนาะรายการที่12จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะพี่ค่ะเป็นเหรียญเปลือยหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเนาะ เหรียญรุ่นนี้สวยค่ะพี่ด้านข้างนะ ด้านหลังค่ะพี่ สภาพเดิมๆนะผิวพรรณวรรณะต่างๆเนาะ ลำดับรายการนี้ขออยู่ที่400บาทเหมือนเดิมนะพี่นะเหมือนเดิมเนาะ ลำดับที่12นะต่อด้วยลำดับที่13ค่ะพี่ค่ะลำดับที่13จะเป็นเหรียญนะคะ เหรียญรูปเหมือนนะคะ พระพุทธชินราชค่ะพี่เหรียญรุ่น2นะพี่นะเนี่ยด้านหลังก็จะมีนะพุทธ โยนะพี่นะ เหรียญรุ่น2ค่ะพี่สภาพเก่าจัดนะพี่นะเหรียญเก่าจัดเลยพี่ดูผิวพรรณต่างๆเนาะ นี่สภาพเก่าเก็บนะพี่นะสึกก่อนตามสภาพเลยค่ะพี่นี่ ผิวสวยค่ะพี่เนื้อเก่าเนื้อเดิมเลยนะคะ ผิวสวยเนื้อเก่าเนื้อเดิมเลยนะ องค์นี้รายการนี้ได้ไปรับรองถูกใจแน่นอนค่ะพี่นี่ลำดับรายการนี้เนาะ ลำดับที่13นะพี่นะ400บาทนะพี่ขอที่400บาทเท่านั้นนะคะ1รายการ403รายการ 1,000 บาทนะคะ ต่อด้วยรายการที่14นะพี่นะจะเป็นหลวงพ่ออีค่ะพี่เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีลายเส้นคมจัดชัดเจนเลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะ2504ค่ะพี่จ๋า2504เนาะ หลวงพ่ออีนะคะ ขอที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่400บาทนะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่ออีเป็นเหรียญลมดำเนาะต่อด้วยรายการที่15ค่ะพี่รายการที่15จะเป็น เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพี่ค่ะปี03ค่ะพี่ พระครูยานวิราชแดงนะคะเหรียญคมๆเลยนะพี่ๆนะเห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ผิวเหรียญสวยๆเนาะ ลำดับที่15นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านหน้านะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่คะเหรียญคมๆแบบนี้เนาะ ขอที่400บาทนะพี่นะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงปี03ค่ะพี่ไปพร้อมกรอบเลี่ยมเลนแบบนี้เลยนะคะ น้องขอที่400บาทค่ะพี่ค่ะ400บาทเท่านั้นนะ1รายการ403รายการ 1,000 บาทนะพี่นะถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะ ต่อด้วยรายการที่16ค่ะพี่ลำดับรายการที่16เนาะ จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ปี2517นะพี่นะเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมนะคะ เห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนแบบนี้นะพี่ๆนะด้านหน้าเนาะเม็ดหูเม็ดตาริ้วหน้าผากเนี่ยริ้วจีวรคมชัดแบบนี้เลยนะคะ คราบเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่มีคราบเก่าๆเต็มเหรียญเลยนะพี่นะด้านหลังค่ะ ด้านหลังเห็นอักขระเห็นข้อความชัดเจนนะคะพี่ๆค่ะเห็นอักขระข้อความชัดเจนเลย เส้นคมชัดลึกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆลำดับที่16นะคะ ขอที่400บาทเหมือนเดิมค่ะพี่ขา400บาทนะคะ ชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันนะพี่นะ ทางร้านมีบริการถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมให้ก่อนตัดสินใจนะพี่นะเผื่อมีรายการไหนชมยังไม่ชัดเนาะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะ วัดแหลมสอนะพี่ๆนะวัดแหลมสอเนาะ เป็นเหรียญร่มดำค่ะพี่ผิวสวยๆเนาะผิวสวยๆเก่าๆนะ รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะขอ400บาทเท่านั้นค่ะพี่400บาทนะ เหรียญห่วงในตัวแบบนี้นะคะพี่ๆขอ400บาทนะคะ ขอบข้างค่ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่นะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่18ค่ะพี่รายการที่18นี่พี่สวยจัดนะพี่นะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกลวยค่ะพี่หลวงพ่อกลวยเนาะ วัดโคสิตารามนะพี่นะนี่ สวยคมค่ะพี่ค่ะสวยคมเลยนะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อกลวยรายการนี้นะพี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจนะคะติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหาน้องได้เลยนะแก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะสแตนบายรอรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะ ไปกันต่อขอรายการที่19นะพี่นะไม่รอช้ากันเนาะ น้องเปิดต่อด้วยเหรียญนี้เลยค่ะพี่เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาโค้ดหมายเลข1นะหลวงปู่หมุนเนาะอายุครบ103ปีค่ะพี่ วัดบ้านจานตำบลจานอำเภอกันทารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่หมุนนะ องค์นี้รายการนี้นะลำดับที่19เนาะน้องขอที่400บาทค่ะพี่ขา400บาทเท่านั้นพอเนาะ ชอบยังไงถูกใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะหลวงปู่หมุนเนาะลำดับที่19ค่ะพี่ ไปกันต่อลำดับที่20ค่ะพี่จะเป็นพระปิตาพุงป่องนะพี่นะพระปิตาพุงป่องค่ะ ปิดตาผิวสวยๆเก่าๆหายากนะพี่นะนี่ เนื้อดีค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะคะนี่เนื้อดีเก่าเดิมสวยเดิมเนาะลำดับรายการนี้ขอที่400บาทเหมือนกันนะพี่นะ น้องไปต่อรายการต่อไปเลยนะพี่นะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะลำดับที่21ค่ะพี่ วัดนกกระจาบนะคะหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบขอที่400บาทนะคะพี่จ๋า400บาทค่ะพี่ๆจ๋าชอบยังไงถูกใจยังไงติดต่อเข้ามาโทรเข้ามานะคะพี่ๆทุกรายการเนาะ สวยเดิมเก่าเดิมทุกรายการเลยนะคะรุ่นนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะน้องได้มาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่ สวยจริงเนาะสวยจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะรับรองได้ไปตรงปกแน่นอนเนาะชอบรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาเนาะพี่ๆอย่าลืมดู EP ให้ชัดเจนนะดู EP ดูลำดับตัวเลขมานะคะ น้องจะวางลำดับตัวเลขไว้ใต้พระนะพี่นะ เหรียญต่อไปโอ้โหเหรียญนี้สวยจัดค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อทองมาเนาะสวยจัดเลยเนาะลำดับที่22นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะพี่เหรียญเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการนี้ค่ะพี่ขอที่400บาทนะคะพี่ๆค่ะ400บาทนะพี่นะ สนใจรายการไหนเนาะก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันนะพี่นะ เห็นไหมองค์นี้ผิวสวยจัดค่ะพี่แล้วดูอักขระดูความเก่าเนาะ ผิวเหรียญเก่าๆอ่ะพี่เนื้อเดิมๆเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อทองมานะเห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนนะพี่เหรียญเห็นเม็ดหูเม็ดตาชัดเจนเลย ขอที่400บาทค่ะพี่ขอ400บาทเท่านั้นเนาะ สภาพเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ขอ400บาทค่ะพี่ๆค่ะ ต่อด้วยรายการที่23ค่ะพี่เป็นพระปิดตานักกล้ามนะพี่นะปิดตานักกล้ามค่ะพี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์กลางนะคะพิมพ์กลางหลังยันกระบองไขว้เนาะ ด้านหน้ามีเปียกทองนะพี่นะสภาพผิวก็คือเก่าเดิมสวยเดิมนะคะพี่ๆค่ะสภาพผิวเก่าเดิมสวยเดิมเลยนะเนื้อหามวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะมีเปียกทองมาด้วยค่ะพี่ พิมพ์ลึกๆชัดๆแบบนี้นะพี่นะลำดับรายการนี้ลำดับที่23ขอ400บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ400บาทนะ ต่อด้วยรายการที่24ค่ะพี่เป็น เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อพรหมเนาะ ด้านหลังค่ะ องค์นี้รายการนี้ขอ 400 บาทนะคะพี่ค่ะ 400 บาทนะ หลวงพ่อพรหมเนาะ ไปกันต่อรายการที่ 25 รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ค่ะ เป็นนี่เลย หลวงพ่อปานขี่ไก่หางรวมค่ะพี่ เลี่ยมให้เรียบร้อยนะพี่นะ ฝังตะกรุดอุดมวลสารเรียบร้อยค่ะพี่ ผิวด้านหลังนะพี่นะ เนื้อสวยผิวสวยเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่ องค์นี้รายการนี้ขออยู่ที่ 400 บาทค่ะพี่คะ ขอที่ 400 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนอกสนใจรายการไหนถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาหากันได้เลยนะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดีรับสายพี่ๆทุกท่านเนาะ สแตนบายรับสายถ่ายรูปเพิ่มเติมให้กันนะคะ ยังไงขออนุญาตฝากช่องทางอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 ค่ะพี่ เบอร์โทรนี้โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ EP นี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ กราบสวัสดีค่ะ